แก่งกระจานต้นทานสายน้ำศักดิ์สิทธิ์ หล่อเลี้ยงชีวิต พืชพันธุ์ธัญญาหารเสน่ห์วัด วังมนครั้งเมื่อครั้งวันวานแข่งขันวัวลานเที่ยวงานพระนครคีรี
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการรู้อยู่กับน้ำกันอีกตอนหนึ่งแล้วนะคะ และในตอนนี้เองค่ะทางรายการได้รับโอกาสพิเศษค่ะ มีโอกาสติดตามคณะรัฐมนตรีค่ะ มาประชุมสัญจรในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะ และจุดที่ดิฉันยืนอยู่ตรงนี้นะคะ คืออุทยานประวัติศาสตร์พระนครคีรีค่ะ หรือเขาวังแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของเมืองเพชรค่ะ เมืองเพชรเองนะคะ มีทั้งแหล่งท่องเที่ยวค่ะ แหล่งอุตสาหกรรม และก็มีภาคการเกษตรที่สำคัญด้วย จึงต้องการใช้น้ำในแต่ละปีเนี่ยมีปริมาณที่สูงทีเดียว แต่ในขณะที่สภาวะอากาศแปรปรวนโรคเดือดอย่างเช่นทุกวันนี้นะคะ ในปีที่ฝนตกน้อยก็จะเกิดภัยแล้งค่ะ ปีที่ฝนตกหนักก็มีน้ำท่วมในบางพื้นที่ ถ้ามีการบริหารจัดการที่ไม่ดีก็จะเกิดปัญหาน้ำเสีย เพชรบุรีจึงสะสมไปด้วยปัญหาทั้ง3น้ำ น้ำแล้ง น้ำท่วม และน้ำเสียค่ะ และในโอกาสที่คณะรัฐมนตรีมาประชุมสัญจรที่เพชรบุรีนะคะ เราจะไปติดตามดูกันค่ะว่าในระดับนโยบายค่ะ ได้มีแนวทางในการแก้ไขปัญหาทั้ง3น้ำของเมืองเพชรอย่างไร ไปติดตามชมกันค่ะ
อ๋อปัญหามันตกโค้งมันอันตรายตรงเนี้ยพอน้ำมากมันจะล้นคันถนนเนี่ย ก็ต้องปิดกันทุกปี ท่วม
เข้าไปบ้าน
ใช่ถ้าไม่ปิดสูงกว่าถนน แต่ที่เขาทำมันนั่นนะผลถ้ามันท่วมถ้าขาดบ้านมันก็พัง บ้านนะพังแน่เพราะว่า ผมที่ออกปิดกันอยู่กับนายกนะ ตรงไหนที่มันหักมันจะลึก บ้านช่องนี้มันไม่เหลือหรอก
และระยะเวลาท่วมนาน
ครึ่งเดือนกว่า จากสิงหาไป ที่จะท่วมหนักลอยกระทงที่อื่นก็ทำกันหมดแล้วว่า แล้วตรงนี้ทีเดียว <laughs> ผมอยากได้แย่แล้วน้องๆมันก็อยากได้กันกลัวบ้านพัง
ครับก็โครงการนี้ที่ ได้เสนอของงบประมาณ สร้างเขื่อน เพราะว่าปีหนึ่งก็จะท่วมถึง3ครั้งของตำบลท่าเสดอยากจะทำให้จบ ตอนนี้เป็นฟันหล่ออยู่มี107เมตร แล้วก็85เมตรอีกที่หนึ่ง ถ้าทำตรงนี้เสร็จก็ถือว่าจบ
สำหรับปีนี้กลุ่มผู้ใช้น้ำอ่างเก็บน้ำบ้านหนองไก่เถื่อน ได้ประสบปัญหาภัยแล้ง ถึงขั้นแล้งมากๆครับปีนี้ชาวบ้านได้รับผลกระทบ ทั้งระบบน้ำประปาที่ใช้อยู่อุปโภคบริโภค และทางด้านการเกษตร น้ำไม่เพียงพอต้องขอความร่วมมือจากทางป้องกันจังหวัดช่วยสูบน้ำมาเพื่อเติมใช้ในการอุปโภคบริโภค อยากให้ทางหน่วยงานราชการเข้ามาช่วยเสริมประสิทธิภาพของเขื่อนอ่างเก็บน้ำบ้านหนองไก่เถื่อน เพื่อจะได้มีน้ำอุปโภคบริโภค และเพื่อทำการเกษตร ช่วยให้ชาวบ้านมีประสิทธิภาพในการดำรงชีวิตเพิ่มขึ้นครับผม
ปัญหาของ พื้นที่ อ่างเก็บน้ำบ้านหนองไก่เถื่อนนะครับ ก็คือขาดแคลนปริมาณน้ำต้นทุน ไม่เพียงพอในการใช้เพื่อการอุปโภคบริโภค แนวทางในการแก้ปัญหาก็ได้น้อมนำแนวทางพระราชดำริอ่างพวงมาใช้ในการแก้ปัญหา โครงการเพิ่มปริมาณน้ำต้นทุนอ่างเก็บน้ำหนองไก่เถื่อนนะครับเป็นการสร้างโรงสูบเพื่อผันน้ำจากอ่างเก็บน้ำหนองไก่เถื่อน2ซึ่งมีปริมาณน้ำล้นทุกปีนะครับ มาเติมในอ่างเก็บน้ำหนองไก่เถื่อน1ซึ่งมีปริมาณน้ำน้อย และเพิ่มปริมาณการเก็บกักด้วยการขุดลอกบริเวณอ่างหนองไก่เถื่อน1ก็จะเป็นการสร้างความมั่นคงด้านน้ำให้กับพื้นที่ต่อไปครับ
ถ้าน้ำเสียมามันก็ของมันจะหนีน้ำไปที่อื่นหมดนะครับ มันก็ปล่อยไม่ได้ ก็จอด
ขอให้น้ำดี
3-4 เดือนนี้ไม่ได้ออก ครับ เพราะเราทำอาชีพนี้อาชีพเดียว ตุลาไปเนี่ย3 เดือน4 เดือนเนี่ย
กว่าจะไปได้ออกอีกทีก็ปีใหม่แล้ว
บางตะบูนบ้านแหลมเพชรบุรีเนี่ยเราเป็นแหล่งเพาะเลี้ยงหอยทะเลนะครับ ที่ใหญ่ที่สุด ในอ่าวไทยตอนบน คืออ่าวตัวกอเนี่ยเพชรบุรีใหญ่ที่สุดนะครับมีพื้นที่เพาะเลี้ยงหอยทะเลที่เห็นเนี่ย26,000 ไร่นะครับ มาปัจจุบันเนี่ยพื้นที่เพาะเลี้ยงหอยแครงเนี่ย15,000 ไร่ เราเพาะเลี้ยงได้ประมาณแค่1,000 ไร่เองนี่ ชายแดนนะชายแดนติดกับสมุทรสงคราม ซึ่งตรงเนี้ยมันรับน้ำเสียน้อย
อ่า
ส่วนอีก14,000เลี้ยงไม่ได้ นะครับ เราก็ตามฮะตามไปเรื่อย ตามเส้นทางน้ำเนี่ยจนมารู้ว่า ข้างบนเนี่ยมันมีเรื่องของฟาร์ม
มันขนาดไหน
ภูเขาเนี่ยอยู่ที่สูงก็ไหลลงที่ต่ำมาที่บางตะบูน
สูง
ทีนี้เรารู้แล้วครับแหล่งที่มาจากไหน ควรแก้ที่ไหนแก้อย่างไร
พอหยุดปล่อยแล้วไอ้ บริเวณเนี้ยที่มันเน่าเสียนะมันต้องดูดเลนออกเพราะแมคโครมันตักได้แต่ดินแข็งแต่ก่อนดินเลนแค่แข็งเน่าแอมโมเนียเมล็ดวัชพืชมันไม่สามารถเอาขึ้นได้เลยเพราะฉะนั้นมันต้องดูด นะฮะทะเลเองเนี่ยก็ต้องคาดขยะขึ้น บริเวณนี้มีเจ้าของไม่ต้องแต่บริเวณอื่นที่ไม่มีเจ้าของเนี่ยมันควรจะไปเก็บขยะขึ้น
ปัญหาหลักคือเรื่องของคุณภาพน้ำ เป็นหลักเรื่องของตะกอนดินอย่างที่ปัญญาพูดเป็นรองเพราะฉะนั้นเวลาทำเนี่ยต้องทำควบคู่กันไป
ใช่
น้ำก็ต้องมีการจัดการที่ดีตะกอนก็ต้องมีการฟื้นฟูให้ดีเพื่ออะไรครับเพื่อคนปลายน้ำเพื่อฐานทรัพยากรของเรานี่แหละเพราะว่าถ้าไม่ทำปุ๊บชาวบ้านเดือดร้อน
ค่ะ ค่ะ
ในวันนี้ครับทางครม.สัญจรก็ได้มีการลงพื้นที่ที่จังหวัดเพชรบุรี ซึ่งจังหวัดเพชรบุรีนะครับก็ถือว่ามีปัญหาทั้งในกรณีน้ำท่วม น้ำแล้ง และน้ำเสียครับ ในการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำให้กับพี่น้องประชาชนความสำคัญที่จะแก้ไขปัญหาให้ตรงจุด ก็จะต้องลงพื้นที่ที่จะสอบถามความต้องการของพี่น้องประชาชนครับ มีความจำเป็นที่จะต้องเร่งขับเคลื่อนในเรื่องของการแก้ไขปัญหา เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้มีน้ำกินน้ำใช้ในเรื่องน้ำภาคการเกษตร และอุตสาหกรรมได้อย่างเพียงพอ ตลอดจนการลดปัญหาในเรื่องของอุทกภัยในพื้นที่ และกรณีน้ำที่มีปัญหาเน่าเสีย ส่งผลไปยังริมทะเลในเรื่องของการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำปัญหาเหล่านี้จะแก้ไขได้ต่อเมื่อทางภาครัฐนะครับ โดยเฉพาะสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ จะเข้ามาเป็นการบูรณาการหน่วยงานภาครัฐทั้งหมด ที่จะดำเนินการแก้ไขให้พี่น้องประชาชน ให้สอดคล้องตามนโยบายของคณะรัฐมนตรีที่ได้มีการสัญจรลงมาในพื้นที่ครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะและปัญหาทั้งน้ำท่วมน้ำแล้งและก็น้ำเสียของเมืองเพชรบุรีนะคะที่อาจจะมีการสะสมมาอย่างยาวนานแต่เมื่อคณะรัฐมนตรีค่ะได้สัญจรลงพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีในครั้งนี้ค่ะความหวังของประชาชนในพื้นที่ก็ได้ลุกโชนขึ้นอีกครั้งหนึ่งค่ะและในฐานะหน่วยงานกลางอย่างสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติค่ะจะเป็นแรงสนับสนุนขับเคลื่อนให้ความหวังเหล่านั้นยังคงลุกโชนต่อไปไม่ดับลงอย่างแน่นอนค่ะ และรู้อยู่กับน้ำในตอนนี้นะคะคงต้องลากันไปก่อนค่ะตอนต่อไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรอย่าลืมติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ณที่แห่งนี้คือเพชรบุรีบ้านฉันที่เราผูกพันอยู่ร่วมกันมานานนานปี ขนมหวานน้ำตาลตโนดของดีเมืองเพชรบุรีพรีพรีในความทรงจำดี